คุณกำลังทำผิดกฎหมาย ออยภรรยาบีม ไม่ปล่อยผ่านโพสต์เตือน แฟนคลับให้ระวังเพจปลอม เรียกได้ว่าทุกวันนี้มีเหล่ามิจฉาชีพ และเพจแอบอ้างเกิดขึ้นในทุกวัน แม้จะมีการเตือนและกด report ไปหลายครั้ง แต่ก็มีเพจแอบอ้างยังเปิดเพจใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ ที่คล้ายกับเพจจริงของคนที่โดนแอบอ้าง เพื่อหลอกให้คนหลงเชื่อเข้าใจผิดและกดติดตาม ซึ่งบางครั้งมีหลายคนโดนหลอกให้โอนเงินจากเพจแอบอ้าง จนมีผู้ได้รับความเสียหายบ่อยครั้ง จนล่าสุดออยอฏิพรณ์ภรรยาของสาวอดีตนักร้องหนุ่ม บีมกวินก็มีงานเข้าเมื่อมีผู้ไม่หวังดีแอบปลอมเพจ Facebook โดยใช้ชื่อเพจ Facebook ภาษาอังกฤษว่าออยอฏิพรณ์ซึ่งชื่อจริงและชื่อเล่นของภรรยาบีม แถมใช้รูปโปรไฟล์เป็นรูปของบีมและภรรยา และลูกฝาแฝดทั้งสองคนพี่ธีกับน้องพีแถมรูปปก Facebook เป็นรูปบีมออย และลูกชายฝาแฝดทั้งสองคนพี่ธีน้องพีและลูกฝาแฝดหญิง น้องอัญญากับอันวา จนมีคนหลงเชื่อ และเพิ่มเป็นเพื่อนร่วม Facebook เพจแอบอ้าง จนทำให้ออยอฏิพรณ์ไม่ปล่อยผ่านโพสต์เตือนเหล่าบรรดาแฟนคลับทันทีว่า นี่ไม่ใช่เพจของออยนะคะ ไม่รู้และไม่ทราบว่าใครเป็นคนตั้งไม่ทำแบบนี้นะคะ เพราะจะทำให้คนเข้าใจผิด และคุณกำลังทำผิดกฎหมายอยู่ ออยกด report ไปแล้วนะคะ และหากใครเห็นเพจนี้สามารถกด report ได้เลยนะคะ งานนี้แม่ออยเนี่ยก็ได้ออกมาเตือนเหล่าบรรดาแฟนคลับว่า ถ้าเห็นเพจนี้แล้วเนี่ยให้กด report ได้เลยนะคะ ช่วยๆกันกดค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพจที่แอบอ้าง หรือว่าให้คนเนี่ยหลงเชื่อเข้าไปหลอกโอนเงินก็ได้นะคะ ยังไงแม่ออยเนี่ยก็ต้องออกมาเตือนด้วยความหวังดีค่ะ แน่นอนว่าเพจเหล่านั้นเนี่ยก็จะหายไปแต่ก็ไม่วายก็จะกลับมาอีกอย่างแน่นอน เหล่าบรรดาแฟนคลับก็แห่แหนช่วยกันกด report กันเยอะๆนะคะ ยังไงทางเพจ MadameMount เนี่ยก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ